นะครับ จ่ายตรงไหน จ่ายในช่องแชทเลยนะครับโอน วิธีการสั่งซื้อนะครับ เวลาเราพิมพ์รหัสปุ๊บแล้วมันจะมีข้อความเด้งมาหาเราใช่ไหม เราก็กดกดลิงก์เข้าไปแล้วมันจะมีให้แนบสลิปกรอกที่อยู่นะครับแนบสลิปพร้อมการกรอกที่อยู่นะครับ เราเราจะได้ลิงก์อย่างนี้เราก็กดเข้าไปนะครับ อ่า กดเข้าไปแล้วมันจะมี ใครมา ป๊า สวัสดีครับ พี่เอิง นี่เราก็จะกรอกสลิปลงไปในนี้
สวัสดีค่ะ
กรอกที่อยู่พร้อมสลิปลงไปเลยนะครับ เดี๋ยว TikTok รอแป๊บหนึ่งเพราะว่า TikTok ไม่กล้าเปิดผมไม่มีปัญญาส่งทัน ถ้าผมจะขาย TikTok ผมต้องผลิตอย่างน้อย สี่หมื่น ชิ้น จริงๆเอาพี่เอิงเมื่อไหร่บอก
เมื่อเหรอคะ
เร็วมากยังไม่สวัสดีเลย
เตะเตะ
ได้อะไรบ้างลูกเกือบบอลนะ
เกือบค่ะ เกือบลองเพลงค่ะ
ป๊าบ จะไปบาร์เล่นนะพี่น้อง
นี่ค่ะ
อะไรอ่ะ
ร้านกินร้านกินข้าวเอา
บัว พี่เอิงสวัสดีครับ
ครับเลยค่ะ
ไม่นึกนึกว่าจะไปส่งสนามบิน
ดึกหรือเปล่า
อ๋อน้องไม่มีที่ล็อกกระเป๋า กุญแจล็อกกระเป๋าฝากด้วย
ล็อก
รู้ว่าไม่มีเพราะไปฮ่องกงก็ไม่มีแต่ว่าทรานสิตไม่มีไม่ได้เดี๋ยวโดนเปิด
อ๋อ อืม อืม โอเคขอบคุณครับ เปิดลวดว่าไม่ยังลากดอกมิได้สุดนักร้อง จ้ะ
โอ้ไปเนาะไปยังกระเด็นมา
กระเป๋า
หายกัน
กระเป๋าหาย
หายกันบ่มีกุญแจค่ะ คนมาแต่กระเป๋าไม่มาค่ะ
บอเปิดบ่บานดี แต่บ้านกระเป๋าไปอีกประเทศนึง ดวงสิบันดวงสิ ถือกันไหม คืนนี้บินบอสบิ๊กบินแอนนี่บิน กล้องวายูบินมาเดี่ยวบินไปบาเลนนะครับฝาก เอฟ ซี ทางบาเลนด้วยเด้อ ฝากแฟนคลับบาเลนน้ำแน่
ได้ครับ ไม่มีใครอยู่ครับ
เอายาดมมาขายบาเลนน้ำแหน่พะนะบอกเราทำใจ
เก้าบอสจะกลับอยู่ไหม
ทำไง
ตอนขอนแก่น ถ้าสิกลับก่อนเวลาถ้าสิ
เอ่อ ยี่สิบเก้าก็กลับเลยพี่เหรอไปถึงแท็กซี่ขึ้นรถตู้ก็กลับกลับเลยไปถึงขอนแก่นประมาณสี่โมงเย็นสักบ่ายสามสี่โมงเย็น
รู้สึกว่าไปคือว่าไปไปอยู่
ไปแล้ว ห่วงห่วงกันช่วงเหมือนเต้นอยู่หัน ลาเตียนอนจะง่วง
อ๋อขึ้นง่วงกันเลยเนาะ
นอนบันไดกับไม่อยากดมอยู่ในมือเนาะโอ้
ต้องถือไว้ตลอดเวลา
กล้องมันอยู่ดิ อันนี้กล้องอ่ะกล้องอ่ะ
พี่ก้องน่าจะอยู่ แถวแถวกรุงเทพอะ
มันจะมานี่ไหม
ไม่น่ามาแกน่าแก
เอา
ไม่อยู่แต่อาจจะไกลๆเวลาหรือเปล่า
เปลี่ยนสูตรหรือเปล่า
มันว่ามันเสียวเขาชุดไม่เบิงอยู่อะไรวะ
มาเนี่ยมาผิดตีผิดอย่างเนี้ย
แต่แต่จากโม่งแหละมามัน
ผู้นำก่อนไม่ถือว่าท่านเครื่องบิน ไข่เครื่องบิน
ชุดนี้หนูนึกถึงพี่มาเดี่ยวมาก น่าจะขาย แต่ว่าหนูเอาไว้ใส่งานบุญ
นี่ไง
ใช่
ระบบถ้าเกิดระบบไม่อยู่ทับเพจได้เลยนะครับ
อันเก่ามันบอก
อยาก อันนี้มันเป็น
มึงอยู่ไหนนี่ เจ้าโล
กระเบ้
สิบนาทีโอเค สิบนาที
พี่เดี๋ยวเออพี่คะวันที่ยี่สิบสามหนูชุดหนูมาไม่ทันถ่าย โอ้พอดีว่าหนู ทางทางร้านหนูสั่ง
สั่งแล้วโอนแล้วขอบคุณนะครับ
ฉันไม่ฉันไม่อยากทำงาน
หมู่โจรอส่งใครวะสั้น
อันนี้ก็หาชุดอื่นมาถ่ายก่อนเอา
แต่ว่าตามได้อยู่
กินน้ำวะ
ประมาณกี่ชุด
สองชุดชุดคอนเสิร์ตกับชุด ชุดคอนเสิร์ตกับชุด แสดงชุดมวย
แต่แต่ในเล็บหนูได้ได้ชุดตามไปแล้ว
แต่ทรงชุดตามมาก็คือว่า ถ่ายน้ำกัน มันโห
หนูรู้ว่าหนูจะเป็น ไปตะวันออกกลางห่างกันเพราะจนอะไรนะเพลงอะไรนี่
แต่อันนี้ มันหูไปว่าชุดใดมันแบบ
สาวไทยต่างแดนไหม ต้องนอนหนาวสาวไทยในต่างแดน
รวมที่แสนแต่น้องยังห่างกัน
เขาไม่เพลงนี้บอกเธอได้ไหม
หนูมันก็ส่งเพลงนี้อยู่
เขาก็ไม่กล้าเออเขาก็ไม่ได้อันนี้สคริปต์มาเนาะ
ร้องหน่อยลูกสาวไทยในต่างแดนแล้วหนูก็เป็น <laughs> ไปลองบาทเล่นแล้วแต่งตัวปูอะไรเด้อเขาจะป่าหินเด้อมาเดียวเอ้ย
อยู่ในอันนี้อยู่อยู่ในขอบอยู่ใน
เอาถามบอบาทซี่แล้วไม่เขาไปถามยังบอแบบว่า
ผับในบาร์บอฮะ
บอถามเขาแน่ว่าบัตรทาคนอยู่บาทเล่นเขาแบบว่า
ถามว่า
บอแบบอินแค่ไหนสินะหรือ
อ๋อหมายถึงว่า
ซีเรียสแค่ไหนการแต่งกายเออเอฟซีบาทเล่นกับเบิงหลายวัน
ใครใครที่ทำงานที่บาร์เลนเคยไปเที่ยวบาร์เลนเคยไปอยู่บาร์เลนสอบถามว่าถ้าเกิดแบบเราจะแต่งตัวออกไปข้างนอกควรจะเป็นประมาณไหนครับผู้ชายประมาณไหนผู้หญิงประมาณไหน แต่แต่แต่ใน ในลานลานที่เขาเป็นเหล่งคงจะคงจะบัสซี่เลียเนาะเพราะมันเป็นคนไทยเป็น
ใช่ใช่เป็นไทยฟุก
เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผับไทยถูกไหมล่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดออกไปข้างนอกควรจะประมาณไหนคะ พอบ้านโตเกียวติด โป๊เปื่อย
รอรับความฟินแรง โอ้ยตีกำคนเดียวในมือเนาะ
ผมก็ร้องเพลง ร้องเพลงอะไรนะ
ของหนูลิง
ตามร้องเลย
ลิงเพลง
เรียนยังไง
ไฟปอดไฟปอดไหนลูก
ถ้าปวดหนู
นี่อยู่บอ
บักลาครับมันบอก
เอาเบิ้งแน่
บักลาครับหรือบักลาหน่อยบักลาครับ
ย่าน
บักลาหน่อย
บักลาครับพูดอะไร
บักลาครับ
พาสปอร์ตนะครับ
ครับแก
ขายไม่เนี่ยมากทางตีมาขายกูแล้วลูก กูเจ็บคอ
นะ
บักลาหน่อยที่ของหนู
เห็นไป
โอ้แต่
ในชุดแดนเซอร์
แสดงว่าของหนูก็เป็นชุดสีดำ
ไม่ดำก็ได้เธอตัดแบบแดนเซอร์ก็ได้เลย สีเงินสี หรือถ้าสีดำดำก็สีกลืนกับแดนเซอร์
เอาผู้ใช้งานจริงมาเร็ว เดี๋ยวมือมึงเหมือนบ้างแน่บื้อติดข้างเราอย่าดมเนาะ
ต้องถือมาด้วยครับรถก็ต้องดม ครับรถอยู่กระดมพี่น้องครับอยังเสีย
เออของเรื่องนี้
ประสาทมันสิบหอด
เขาถามว่าขายยังไงบางคนเพิ่งเข้ามา
ขายยังไง
กูวิ่งมากเลย
กดรหัสนะครับ
กู
แต่ถ้าตัดส่งมาด้วยส่งแบบส่งมา
กดรหัสแบบนี้นะครับผมพี่น้อง
อันนี้คือจะเข้าปอกไม่ได้จะเข้าปอก
อันนี้ก็ว่างอยู่
เออเอาเข้านั้นไป
ห้าชิ้นขึ้นไปส่งฟรีพี่น้อง
เอานั่นเต็มแล้ว
รอยอศูนย์สามหาสิ่งขึ้นไปส่งฟรีนะครับผมซื้อแบบไหน ซื้อแบบไหน
เอาที่เหรอครับไม่ใช่แสงมันนะไม่ใช่แสง
ซื้อแบบกดรหัสนะครับผมคอมเมนต์
เชิญค่ะ
กดคอมเมนต์เข้ามาเลย
อันนี้คือของใคร ขาวสูง
รหัสแบบนี้พี่น้องรหัสแบบนี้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 
อันนี้
มันก็หมดเลยเพราะเพราะอย่างนี้จริง
พิมพ์เข้ามา อยากได้กี่ชิ้นอ่านตามนี้เลยนะครับผม
ก็เพลงเพลงแดนเซอร์
ยาดมสมุนไพร
สีดำ มันใจดำไปหมด
ตาฟินแหงพิมพ์รหัส
อ๋อ
พร้อมจำนวนเซ็ต
ตราปีแนง กินแบบบอส
ว่าเราก็วิ่นเลยล่ะพี่น้อง
ถ้าเราใส่ชุดอะไรก็ดำได้
นอนว่าคันนี้
เออเออเออ
หรือว่าได้
อืม
กลับมาใช่ไหม
มีรหัสยกโหลไหมนี่ครับ
ถ่ายไปก่อน
รหัสยกโหลนะครับผม
อันนี้คือที่ถ่ายเนาะ
ยอศูนย์สี่ สิบสองชิ้นนะครับผม
กลุ่มคืนดีแล้วล่ะ จะพูดไง
สิบสองชิ้นหนึ่งโหล
แต่ว่าก็
หนึ่งโหลนะครับ
ตอนถ่ายก็จะเอาชุดชุดคอนเสิร์ตนี้มาด้วยแบบ
มันก็เข้ากับอันนี้เนาะ
แต่นี่สวยมาก
แค่บาทถูก
อืม
สามพันค่ะ
อืมมันฟินจริงๆ
สามพันเลยเหรอยี่ห้ออะไร
เป็น
ไม่จะมาชาติไหน
เป็นยูยูเนี่ย
ดมแล้วฟินแหง
เอาชื่อเสือเหรอ
ที่เสิร์ฟ
รีบสั่งนะครับผมเพราะว่ามันจะเบิดแล้วพี่น้อง
บอสมันไม่ไปเลยค่ะบอสข้างนอก
แล้วปีใหม่
รีบสั่งเพราะว่า นี่จะหมดแล้ว
อะไรนี่จะหมด
ยอ ยาดมจะหมดแล้วนะครับผม ถ้าไม่รีบสั่งจะหมดก่อน
เอา ฉัน ผู้เดียว
เนี่ย
บอกว่า
พี่พี่เดี่ยวส่งที่ว่าบอกว่าแต่งกายเป็นทีมาหนูซื้อเสื้อผ้าเสร็จแล้ว
อืม
หนูคือสิได้ใส่อยู่ไทย
ว่าล่ะ โอ้เปื่อยไหมล่ะ ก็หาชุดไปผูกแต่ว่ามันเป็นเมืองมุสลิมไง
อ๋อ
ฉันกลัวเขาแบบสมมติเขาถ่ายรูป
มันเป็น
มีปลายทางไหมครับไม่มีครับ
ไป
โอนเงินถึงจะได้เด้อ
โอนเงินนะครับผมบัญชีที่ปักหมุดไว้เลย บัญชีบจกเพื่อว่าเป็นแลนะครับผมที่ปักหมุดไว้เลยนะครับ เนี่ย ฟินแฮน
ป้าหมื่นสี่ถึงพ่อขายบ่นี่
มันเบิร์ระบอก
หัวงงอยู่นี่
น่าจะหมดแล้ว
ดูไม่สุด
พิมพ์รหัสมาตามนี้นะครับมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับผมนี่จะบอกนะ มี
มีส่วนผสมของ
เกล็ดสะระแหน่นะครับผม
พริกแกงค่ะแล้วก็เป็นข่าตะไคร้
ใช่ครับต้มยำได้เลยอ้อย
กะปิ เครื่องพริกแกง
มีเกล็ดสะระแหน่กระบูนพิมเสนนะครับผมน้ำมันยูคาลิปตัสนะครับผมแล้วก็ยาส่วนอื่น หอมสดชื่นเลย สั่งไป มีส่วนผสมด้วย
ฉันทำ
อันนี้นะ
ฉันทำยาดมแล้วนะ
รหัสยอศูนย์สาม
กลิ่นพริกแกงเขียวหวาน
อ่าไม่ไม่ไม่ต้องพิมพ์ว่ารหัสก็ได้นะครับผมพิมพ์ว่ายอศูนย์สามเลยนะครับผม รหัสยอศูนย์สามนะ โอนแล้วนะครับขอบคุณครับ สั่งไปเยอะๆนะครับผมว่าเดี๋ยวเมื่อรอดนี้ผลิตภัณฑ์ปุ๊บ มันจะได้รอนานนะครับมีวางขายแล้วครับอ่าบริษัทไหนว่างครับเพิ่ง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 เปิดตัวเพิ่งมือนี้เมื่อคันนี้ครับ วางไม่ทันนะครับ
เปิดตัว ห้าสิบนาทีที่แล้ว
เนียน โอนเงินยังไงครับเข้าแอปธนาคารครับ
กูเมื่อยแล้วขอธนาคาร
เวลาอ่ะ
เอาคือเบิด
อ๋อ เจอกันที่บาเลนนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ผลไม้ เจอกันจ้า
เจอกันเลยนะครับ
เจอกันเลยอย่างก็ต้องเจอ
บาเลนออกไปข้างนอกต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ
เออเห็นไหมล่ะ
เห็นไหม แต่งตัวเหมือนพี่เดี่ยวนะครับเหมือนนักมวย
ระบบไม่ดูดทักแชทได้เลย
แมนครับ กินหอมบอลองนัดหอมครับ
อะไรอ่ะ ที่บอก
กินยาดมนะหอมอยู่
ไปกินตัวหรอ
ก็หอม สั่งเรียบร้อยจ่ายเรียบร้อยจ้าขอบคุณครับ
กินข้าวได้ไม่นี่ก่อนบินเอา
ที่ดีอะ
เขามีอาหารไง
เอา
มีสิ
หมูกระทะร้าน
เออ
เพิ่งกินมาค่ะ ชาบู
แต่กะซีแต่กะซีถูกหมดดิ
หมายถึงว่ายายเรา หรือว่าจะบินแล้ว
สั่งไปสามอันใช้รหัสศูนย์หนึ่งรู้งี้สั่งห้าอันดีกว่า
ฉันคิดอยู่ฉันทำยัง ฉันจะกินอะไร
กดมาอีกได้ครับกดมาอีกก็ได้ กด
อีกห้าอัน
เนี่ยกดมาอีกได้เลยครับกดรอยอศูนย์สามได้เลยครับสั่งเพิ่มก็ได้เลยเด้อ
ไส้กรอกอีสานนะ
แม่โอนเงินแล้วค่ะขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
คือเหนียวอ้วน ไปสอบไปตีมากเลยกินว่า
กินอะไรก็เป็นนอนค่ะ
นี่ครับรหัส
ยิ้มเหรอ
รหัสตามนี้
อ๋อ
อ่านนะครับผมรหัสแบบนี้แบบนี้แบบนี้จะได้แบบนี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 ้นะครับ
โรลี่ ชุดเบียร์บอล
เชอรี่คือในสเวนเซนบอก
อันนี้สดกว่า
แต่ตะกี้กินเชอรี่ในสเวนเซนแบบ เชอรี่
ดมโรยหอม หอมมันฟินแห้ง
งั้นดมอันนี้ดีกว่าไม่ต้องดมฟินแฮง
<laughs>
ดมเชอรี่ดีกว่า
หอมอีกเยอะ
ฉันจะนอนอยู่โอ้ย
อืม อืม
เฮียก็คือว่ามิงขี่ มันคือกลัว
ดมอะไรก็ว่าสดชื่น
เออ เออ
เอาเลย
อ่ะ
มันหอมมัน
เปลี่ยนพรีเซนเตอร์นะคะคนนี้ดมแล้วดูไม่สดชื่นดมแล้วดูเหม็นดู
ดูขึ้นจะกินตายเดี๋ยวดิ
เออ
โล
อย่างไรที่มันจำประเดี๋ยว
อืม
มันก็เย็น
ตู้เย็นไง
ไม่ให้แบบเย็นแบบ
อ่า
มันเข้าตู้เย็นมาไง
เหมือนมิ้นท์อ่ะ
นัดที
ไม่เกี่ยวเหรอ
กับบลา
เมื่อกี้นั่งหลับไปแล้วรอบหนึ่ง
เชอรี่ไม่เป็นที่หรอ
ต้องทักแชทก่อนหรือเปล่าครับกดรหัสตรงนี้ครับ
ล้างไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน
คอมเมนต์ละ
ขึ้น
คอมเมนต์ตามนี้มาเลยนี่อยากได้อยากได้หนึ่งอัน พิมพ์ โอ้ยกลับทางวะอ๋อทางนี้ พิมพ์ยอยักษ์ศูนย์หนึ่งมาเลยครับผม อยากได้หนึ่งชิ้นพิมพ์ยอยักษ์ศูนย์หนึ่ง
กูมีเอา หาหอย
ในคอมเมนต์เลยนะครับผม สองโหล
เดี๋ยวไปกินกระเป๋าก่อนนะ
สองโหลเรียบร้อยแล้วพนะ สองโหลสั่งแล้วขอบคุณครับ
พี่โจน้ำเสนอ
อ๋อเอา เอาขึ้นมา
ไม่กินอะไรเนี่ย
เอาขึ้นมา
อยู่สี่บาทเนาะ
ระบบไม่ดูดทำยังไงคะทักแชท
สี่บาท
ทักแชทมาในเพจที่ไลฟ์สดนี่ครับผม
สี่หาบาท
ทักแชทเพจคุยบัตรฟินแลนด์มาเลยนะครับ
สี่ สามถุง ที่อาทิตย์ไปกินแบบ
สั่งสองชิ้นพิมพ์ในแชทได้เลยนะครับผมถ้ามันไม่เด้ง
มาล่า หรือ
ถ้ามันไม่เด้งพิมพ์ในแชทเลยครับ
สั่งบอกข้าวมา
แม่กดลิงก์ไม่เป็นอ่าไม่ได้กดลิงก์นะครับผมพิมพ์รหัสตามนี้เลยครับยอยักษ์ศูนย์หนึ่ง ยอยักษ์ศูนย์สองสองชิ้นนะครับผม
ส้มมาล่า
ตามนี้เลยอยากได้กี่ชิ้นแม่อ่านตามตรงนี้ดูนะครับผมไม่ได้จิ้มลิงก์เด้อพิมพ์ตามนี้มาระบบจะดูดเข้าไปในแชทคุณเองนะครับผมมันจะเด้งเขาแชทเลย ถ้าระบบไม่ดูดนะครับผม ขันมาดูดกระทักไปเลยนะครับผมดูดมันเองเลยเอา
อะไรอ่ะ ยาดมเหรอ
นัตตี้ได้ไปไปไม่ได้ไปนะครับ
มันจะมันที่จะไปบาร์อะไร
บาร์โฮส
นี่บอกพี่ล่ะ
ฮะ
ทันที
อะไร
ผมไม่ใช่ระบบดูด
เออ
และใช้ระบบเกียร์
โอนธนาคารไหนไม่เห็นเลขบัญชีเลยอ่าเลขบัญชีปักหมุดให้อยู่นะครับผมธนาคารบจกผู้ว่าฟิแลนด์จำกัดนะครับผม เลขบัญชีอ่าอย่างบุญ อยู่ในปักอยู่ในปักหมุดนั่นแหละครับ อ๋อ ธนาคารกสิกรไทยนะครับผมบจกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จำกัด เด้อครับ ถ้าระบบไม่ดูดเดี๋ยวผมมาดูดเองเอา
ทักแชทได้เลยเหรอ
เออ ดูดดมยาดมนี่แหละดูดดมจนฟิน อ่าหอม อ่า
โอ้ย
ฟ้ามันหอมมาก
บอซื้อแล้ว
อ้าหอม
ช่วยด้วยหอมสิช่วยด้วยหอมช่วยด้วย
ฟิน ฟินมาก ช่วยด้วย มันหอม มันหอมจริงๆ
ป้าป่าสนิทเจอสิเลียนมา ระบบไม่ดูดจ้า
เราพอนะวันวิ่งไปแล้วสูเป็นอย่างกันเนี่ย ไปจะพิมพ์ใหม่ก่อน คอมเมนต์น่ะ ลืมลืมพิมพ์ธนาคาร เดี๋ยว
เลขบัญชีเหรอเพราะบางคนไม่ดูดมันก็เลยไม่
ใช่
บัญชีกสิกร ก็เลยไม่อะอะไรนะข้อความก็เลยไม่ตอบกลับใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวแอดมินไปตอบป้ามีแอดมินไหม
อ่า คำคำมาดูดกระทักไปเลยครับ
เดี๋ยวแอดมิน
ทักไปแอดมินรอตอบอยู่แล้วนะครับผม
เออเดี๋ยวแอดมินไล่ตอบนะ
แมน ตอนนี้กำลังกำลังกำลังไล่ตอบอยู่เพราะว่าตอบไม่ทัน
ฉันกินอันนี้ดีกว่า เพื่อสั่งไป
ชื่อธนาคารบจกผู้ใหญ่บ้านฟรีแลนซ์จำกัดธนาคารกสิกรไทยนะครับผมเลขบัญชีศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด เก้านะครับผม
ฉันกินอันนี้ดีกว่า
ตามนั้นเลยนะครับผม เอาอันนี้มาขายน้ำเมย์อันนี้มาขาย
ฉันเก็บเสื้อผ้าอยู่
อันนี้ไม่ได้ขายนะครับ
นะ อันนี้เป็นระบบอะไร
ระบบ
<laughs>
ปักหมุดหรือยังนี่
ไม่มี ฉันสั่งปีกไก่ก็ได้
บอกเลขบัญชีบอกแต่เลขบัญชีอ๋อ
นะ
อัน ธนาคารกสิกรไทยครับ ธนาคารกสิกรไทย อ๋อคุยกับแอดมินเลยนะครับผมอันโอนสั่งไปสองหลอดแล้วโอนรอบแรกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทไม่เห็นค่าส่งสามสิบบาทโอนค่าส่งตามมาทีหลังก็ได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวแอดมินไปทวงค่ะ
แมนครับโอนค่าส่งมาเลยนะครับผม
แอดมินไม่ปล่อยผ่านแน่นอน
หอมแบบตะโกน หอมจริงๆครับ หอม หอม ตะโกนมากนะครับผมดมแล้วหอมจริงๆหอม
หอมตะโกน
ฟินแหง อ้า หอมแบบตะโกน หอม หอมขนาดนี้แล้วไม่สั่งก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับผมพิมพ์มาเลยนี่ รหัสตามนี้เลยนะครับผม หนึ่งชิ้นราคาเจ็ดสิบเก้าบาทค่าส่งสามสิบบาทรหัสยอยักษ์ศูนย์หนึ่ง สองชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทรหัส ยอยักษ์ศูนย์สอง สั่งห้าชิ้นคุ้มนะครับผมสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทส่งฟรีพิมพ์ยอยักษ์ศูนย์สามครับพี่น้องยอยักษ์ศูนย์สามส่วนยอยักษ์ศูนย์สี่นั้นสิบสองชิ้นหรือหนึ่งโลนะครับผมแปดร้อยสี่สิบบาทนะครับผมบอกแล้วดมเลยวะ ดมแล้ว
ลงแล้ว
หอมอย่างนี้เลยครับ เพิ่นด่าเลยเหรอ
เริ่มต้นเปลี่ยน
บอก
หอมอะไร
บอก
<laughs>
หอมจนโต๊ะแต่เอะ ยอสามสิบไม่มีนะครับผมมีแต่ยอศูนย์สามนะครับผมมาข้างในขอบคุณ โอนแล้วค่ะขอบคุณครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผม พิมพ์แบบนี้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 นี่เด้อ ฟินแหง ฟินแรงแรง ให้น้องโจมาช่วยขาย
ไปค่ะทำงาน
ลูกพี่ บัญชีกสิกรไทยนะครับผมศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด เก้านะครับผมบจกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คันบ่แม่นซื้อบัญชีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ต้องโอนนะครับผม บ่ดูดจ้าเดี๋ยวดูดให้ครับ
โอ้โห
<laughs> เอาโคจิ้นมาขายดมหน่อย นี่ครับตำรวจมาแล้ว
สวัสดีครับ
ตำรวจจะจับนะ เมื่อวานอย่างน่ะ เมื่อวานหน้ามาขายหน้างานครับอ๋อเมื่อวานเอ่อ ยังไม่นี่นะครับผม สั่งแล้วเรียบร้อยค่ะขอบคุณครับ
ไอบีนี่
จบ
รับรองพี่น้อง
ไอบีนี่
ดีมาก
อีกสามสี่วันของถึง
พี่ดาวเขามีลาของเบิร์ดแล้ว
ดมอย่างนี้เลย
ขอบคุณนะครับของหมดแล้วจ้าสวัสดีจ้าโอ้ยของเบิร์ดแล้ว